โอ้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ต้องขอบคุณทาง HP Thailand ด้วยครับที่ให้โอมาทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ของ HP เป็นคนแรกเลยครับผม
จากผู้ใช้จริงสู่พรีเซนเตอร์เลย
ใช่ครับก็จริงๆแล้ว เป็นผู้ใช้จริงครับเพราะว่าคุณพ่อก็ใช้ทั้งที่ครอบครัวก็ใช้ครับแล้วก็เห็นมาตั้งแต่เด็กก็ใช้ปรินเตอร์ของ HP ครับวันนี้ก็ดีใจครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ตอนนี้ที่บ้านที่ยังมีไว้ปริ้นบทละคร
ยังมีครับก็ยังใช้ปรินเตอร์นะครับในการปริ้นบทละครเพราะว่าเราชอบถือที่เป็นกระดาษมากกว่าเวลาเราท่องบทอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสะดวกเรามากกว่าครับ
ปริ้นเรื่องละกี่รอบเดี๋ยวน่าจะเอาเป็น
ฮะ
แบบเวลาแบบเป็นเรื่องนึงกี่รอบเพราะว่าน่าจะลืมทิ้งไว้หรือเปื่อยหรือยุ่ยหรืออะไร
ไอ้ลืมทิ้งนี่ไม่เคยลืมครับแต่เวลาเขาเปลี่ยนร่างนี่ต้องปริ้นใหม่หมดเลยครับใช่ครับอาจจะมีร่าง2ร่าง3อะไรเงี้ย
ถือว่ามันช่วยในการทำงานเรายังไงบ้าง
มากๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างผมเองก็มีตัวที่ผมชอบนะครับก็เป็นHP Smart นะครับ750นะครับก็คือเป็น Smart Tank 750เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมากเพราะว่ามันเชื่อมต่อง่ายครับเพราะเปิด Wi-Fi ก็เชื่อมเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าโอจะอยู่ที่ไหนไปออกทริปหรืออะไรโอก็สามารถจะใช้ Smart App ของ HP สั่งปริ้นได้เลยครับ
ดีต่อใจพี่โอยังไงบ้าง
ดีต่อใจครับเพราะว่ามันสะดวกครับแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยเยอะเลยครับ
ถึงแม้ตอนนี้จะแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาแต่การใช้ปรินเตอร์ก็ยังจำเป็น
ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ทุกวันนี้ก็มีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับอย่างSmart App แล้วก็มีเรื่องของเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยครับ แล้วก็ทาง HP เขาก็จะมีเรื่อง เป็นแอปที่ช่วยให้คนมาให้เขามาซ่อมเครื่องปริ้นของเรานะครับก็เรียกว่า ประกันเนี่ย2 ปีเลยนะครับแล้วก็มีทีม มาช่วย เรียกว่าถ้าเครื่องปริ้นเราเสียนะครับเขามีตัวสำรองมาให้เราใช้ก่อนด้วยครับระหว่างรอซ่อม
บริการหลังการขายดีรส
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายพี่โอฝาก
ครับก็ฝาก HP นะครับเลือก HP ดีต่อใจโดนใจใส่คุ้มเชื่อมต่อทันใจเบาใจเรื่องดูแลครับ
ล่าสุดไปแข่งรถมาพี่โอไป ก้าวสู่วงการนักแข่งแล้วเหรอ
ครับ ใช่ครับผมก็ เรียกว่าชอบครับก็ไปงานครับเป็นงานของรุ่นพี่ผมจัดครับ
ไปจับพลัดจับผลูแบบรู้สึกว่าชอบการแข่งได้ไงจากปกติเราจะแบบคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันเป็นงานคลาสสิกแหละครับเป็นงานรถคลาสสิกแต่ก็เอารถคลาสสิกมาวิ่งใน track อะไรเงี้ยครับ
เป็นไงคะได้ถ้วยเลยสนามแรก
ใช่ครับก็สนุกครับก็เล่นแบบก็เรียกว่าขับแบบสนุกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตามกฎกติกาอะไรเงี้ยก็ happy ครับได้เอารถที่เรารักไปวิ่งกับคนกับเพื่อนๆที่เราสนิทอะไรเงี้ย
กติกามันคืออะไรเหรอครับพี่โอในการแข่งขัน
รถคลาสสิกมันเหมือนรถทั่วไปไหม
ก็จริงๆก็เหมือนรถทั่วไปแหละครับก็ลงสนามแล้วก็เขาก็จะมีตัวจับเวลาไว้ครับ
แล้วมันจะช้ากว่ารถทั่วไปไหมด้วยความที่มันคลาสสิก
ก็จะช้ากว่าครับก็จะไม่เร็วมากครับใช่
มันมีการทำ เขาเรียกว่าเข้าโค้งทำเวลายังไงบ้างคะเทคนิคของเรา
ทำเวลา
เทคนิคของเราครับ
เทคนิค
เทคนิคของเราผมเรียนมาจากอาจารย์ป๋องนะครับอาจารย์ป๋องเขาสอนผมมา
อาจารย์ป๋อง ป๋องไหน
ป๋องพพลทองพับอะครับ
ออกมา เออเขาสอนยังไงบ้าง
ครับ
เขาสอนยังไงบ้าง
เขาสอนว่าอะไร
แกสอนบอกว่าเวลาไอจะเลี้ยวซ้ายก็ชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาชิดขวาครับผม
ซ้ายชิดขวา
แต่ถ้าจะชนข้างหน้าหลับตาแล้วก็คิดพ่อป๋องพ่อป๋องพ่อป๋อง
แล้วจะรอดเลย
ช่วยได้จะรอดได้เหรอ
ไม่น่าจะรอดน่าจะชน
แล้วเป็นไงบ้างแบบสนามแรกก็ได้ถ้วยเลยแบบ ใจฟูไหมหรือยังไง
ก็จริงๆผมไปมาแล้วครับเคยปีที่แล้วก็ไปปีนี้ก็ติดใจไปอีกครับก็รู้สึกดีใจครับได้ขับที่เราชอบอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องรางวัลนะครับครับแต่ก็เหยียบเร็วอยู่
สนามต่อไปมีวางไว้หรือยังคะพี่โอสนามต่อไป
ถ้ามีโอกาสครับก็คงไปครับถ้าว่างอะไรเงี้ย
การที่อยู่ในชุดนักแข่งมันเป็นยังไงบ้าง
มันร้อนฮะแต่มันก็รู้สึกเราชอบอะครับเราเป็นสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ย
ที่ได้ถ้วยเพราะว่ามีคนไปเชียร์หรือเปล่า
คนไปเชียร์ข้างสนามเพราะเรากำลังใจเราแน่น
เขามีคนไปเชียร์ มีคนไปเชียร์ด้วยครับ
เชียร์ลีดเดอร์ทำหน้าที่ดีไหมคะ
หลับอยู่
แต่เห็นเขาใส่ชุดเต็มอยู่นะเป็น
ตอนเช้าตอนถ่ายรูป
อ่า
ขอถ่ายรูปกันเถอะ
คือดีละ
ถ่ายเสร็จก็หลับ
เขาช่วย support เรายังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจครับซื้อน้ำมาฝากอะไรเงี้ย
moment เราเข้าเส้นชัยเขาเห็น
ฮะ
หรือหลับ
เขาเห็นเราเข้าเส้นชัยไหมคะตอนเราเข้าเส้น
ถามอยู่
เขายืนเชียร์อยู่ แต่คือมันไม่ได้เป็นเส้นชัยเขาดูเวลาอีกทีหนึ่งเขาดูเวลาอีกทีใช่ เขาไม่ได้มาโบกธงตรงเส้นชัยนะ
พอแบบได้ลองแบบรถแข่งเป็นคลาสสิกอะสนใจได้แบบเป็นรถความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
จริงๆผมก็ชอบครับแต่ว่าก็ยังชอบความคลาสสิกอยู่เพราะว่าเราแบบว่า เล่นมาจากรถคลาสสิกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็มีเสน่ห์ครับต่อให้มันไม่เร็วมากแต่ก็สนุกอะไรเงี้ย
แอบหวั่นว่ามันจะ ตายกลางสนาม
พังครับมันพังมาแล้วครับจริงๆแล้วมันพัง
เออ กลางสนามเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วจะแก้ปัญหายังไง
เขายกออกไปให้ จ้ะ
สาเหตุจากการแบบเหยียบเร็วหรืออะไรยังไงพี่โอ
ก็ผมเป็นขวัญใจรถสไลด์อยู่แล้วเขาเห็นหน้าโอเขาก็รู้แล้ว
ก็ต้องมารอรับเลย
ใช่บอกพี่โอเสียอีกแล้ว
ซ่อมเอง
ไม่ซ่อมมามีช่าง
อันนี้มีแผนแบบว่าอยากจะแข่งอีกเรื่อยๆไหมคะแบบเขาเรียกว่าอะไรกำหนดระยะเวลาไหมแบบว่าสักเดือนสองเดือน
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับงานนี้ก็จะถ้ามีโอกาสปีหน้าก็คงไปอีกครับ
ไปต่างประเทศ
เราคิดว่าเราอยากจะไปทุกปีไหมคะ
ได้ถ้าได้ก็ไป
เวลาคนเรียกว่านักแข่งเงี้ยรู้สึกไงบ้าง เป็นงานอดิเรกแล้ว
ผมเป็นนักแสดงนะ
เออ
งานอดิเรก
จ้ะ งานอดิเรกงานอดิเรกจ้ะ
อยากจะไปแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยก็มีกันไหมหรือว่าเราอยากไปไหมต่างประเทศมีแข่งอะไรแบบรถคลาสสิก
โอ้โหเอาแค่ในบ้านเราสนุกสนุกก่อนแล้วกันใช่ครับ
คือไม่ได้จะแบบเป็นนักแข่งจริงจัง
แต่ คือเราเป็นคนชอบท่องเที่ยวด้วยรถนะครับแต่ว่าพอมันมี track อะไรมันก็ให้เราได้ฝึกรถอีกแบบหนึ่งครับ ก็สนุกครับ
แต่ลุคของนักแข่งอะค่ะพี่โอ
ฮะ
ทรงผมเปลี่ยนไปเนาะหรือว่าทรงผมที่อยู่ในรูปของลุคนักแข่งมันดูเท่ไปหมดเลย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกหล่อมาก
หล่อมากอะไรอย่างเงี้ย
เหรอฮะ
หน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้28ครับ
จริงปะเนี่ย
อ๋อ 28
เขาบอก ใช่เหรอ
หายไปเท่าไหร่
35แล้วครับ
เนี่ยแฟนแฟนก็ถามว่าพี่โอจะแก่กี่โมงน่ากลัวไม่รู้มาก
เออ
พี่โอแก่ดึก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 เลย
แกดื้อ <laughs> แกกี่โมง
แก่ดึกอะแก่แบบประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งแก่
อ่า ไม่สะดวกแก่ตอน 7 โมง
เป็นช่วงเวลานั้น
ไม่สะดวก
อ่า
แก่ตอน 5 ทุ่มครึ่ง
อ่
มันจะเป็น
ครับ
า
สภาพยังไงตอน5 ทุ่มครึ่ง
โอ้โหเริ่มแบบติดเลยติดเตียงไม่ใช่ครับ
อันนี้
รู้สึกไงบ้าง
ชินหรือยังคะ
ครับ
ชินหรือยังคะคนชมว่าหน้าเด็ก
ผมก็ดีใจครับขอบคุณครับผมก็อยากเด็กครับ
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบบการนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยเห็นพี่โอไปออกรายการมาล่าสุดบอกว่าเวลานอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะตื่นอยากให้คนมาปลุกต้องเป็นนาฬิกาปลุกเท่านั้นไม่งั้นจะหงุดหงิดมาก
เออไม่ครับผมเป็นคนต้องปลุกแบบดีๆครับปลุกแบบว่า soft
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องแบบว่า gentle กับผมหน่อยแบบ
หรอ
นุ่มนวล
นุ่มนวล
ใช่มาโอ้ตื่นอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้เลย
มันจะมีอาการยังไง
มันจะ
หน้าบูดเลย
เราจะเป็นยังไง
เออ
ดื้อ ใช่
เคยเจอปลุกแบบแรงๆจากใครปะคะ
อืม คุณแม่อ่ะคุณแม่เคยมาแบบ
มีผู้จัดการ
ผู้จัดการที่โชว์
ผู้จัดการก็มีบางทีปลุกแรงแต่ตอนหลังก็รู้แล้วต้องปลุกเบาๆ
หรอ
โอ้จ๋าตื่นนะ
โอ้จับ
แล้วเรารู้สึกใช่ไหม
เราก็จะรู้สึกแต่อ๋อโอเคเราก็
เราตื่นนะ
อ๋อโอเค
จะค่อยๆตื่น
ชอบซอฟ
ครับ
แล้วเสียงนาฬิกามันก็ต้อง
อะไรกันเนี่ย
soft เลยไหมแบบ
ถ้านาฬิกาต้องดังเลยแต่ตื่นตื่นตื่นเลย
นาฬิกา เท่านั้นแล้วเราไม่สะดุ้งเหรอแบบนี้เราไม่
จะไม่โมโหใช่ไหมอย่างเงี้ย
มันไม่เหมือนใครมากระชากเรา
อ๋อ
ตั้งเป็นเสียงจันจิไปไหมในโทรศัพท์
ไม่นะพี่เสียงตื้อตื้อปกติ ตื้อตื้อปกติ
คุณจันจิรู้ใช่ไหมคะว่าเวลาจะปลุกแบบปลุกต้องปลุกเบาๆอะไรอย่างเงี้ยคุณจันจิเคยได้ปลุกยัง
พอรู้
ก็รู้ครับผมทุกคนแบบใกล้ๆตัวรู้ครับ
ว่าจะต้องเป็นโทนนี้น้ำเสียงนี้
ใช่ ตื่นจากภวังค์นะ
อ๋อต้องพูดคำนี้ด้วย
เราพูดคำนี้
ถ้าพูดคำไหน
อรุณสวัสดิ์นะ
อ่า
ถ้าคำไหนแบบไม่ได้เลย
กระซิบเบาๆ
ไม่ได้ หงุดหงิด
เออ
อ่ะโอเค
โอเคพี่
ครับ
เหมือนส่งสัญญาณอะไร
ฮะ
ส่งสัญญาณ
อ้าว ขอบคุณครับพี่
พี่ฟังอะไร
ขอบคุณค่ะเอาเสิร์ชก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปคุยเรื่องอะไร
คุย
ฮะ
เรื่องอะไรดีอ่ะ
พรุ่งนี้ไปคุยเรื่องอะไร
ที่ไหนอะ
งานตรงนี้
อ้าวที่ไหน
เป็นรายการอะไรใหม่ของช่องผมเอง
ไม่พรุ่งนี้โอมีงานอีก
พรุ่งนี้ไง พี่โอมีงานอีกนะพรุ่งนี้
แล้วพรุ่งนี้จะมีอะไร
รู้ใช่ไหม
มีงานเย็นใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ปะ
งานเช้า
อ่า